ใช่ครับ น่าจะเป็นลานจอดรถเดิม
แล้วสรุปจะมาที่นี่หรือว่าไปศาลอาญา
เดินสบาย เดินสบายเนาะ ซับแรงน้ำหนักเลยเวลาเราวิ่งเราเดิน
ย่าดูมันหนักนะครับแต่แค่ พวกนี้ไปให้จากอเมริกาไม่รู้น้อยแค่
ให้ไม่ต้องขึ้นมานะมรดกเข้ามามรดกให้โทรศัพท์เลยเขียนโทรศัพท์เลย
อะไรนะพี่ผมไม่ได้ยิน
จะไปเข้าทางด้านปั๊มแก๊ส ไปเลย
ทำไมพี่ถึงจะปิดทางเข้าเลยผมไม่เข้าใจผมอะไร
ด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าเปิดให้นะเปิดให้นะ
ดูก่อนครับเลยครับหันหน้าไปดูครับเลยครับนี่ครับนี่ครับ
ลุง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 
ลุงสู้สู้ขอสามนิ้วก่อนเดินเข้าไปพัก
ลุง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 
ลุงลุง โอ้ลุง
ไม้ลงนี่นะครับไม้
พึ่งไม่อย่าพึ่งดิ ไม่
ก็กำลังใจเรามีอยู่แล้วครับ
แต่เต็มเปี่ยมค่ะวันนี้
เต็มเปี่ยมครับไม่
ไม่ได้กังวลอะไรเลย
ใช่
เนาะเราสองคนคุยกันมาแล้วเข้มแข็งค่ะก็
โอกาสที่จะถูกส่งศาลและไม่ได้รับประกัน คิดว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์ครับวันนี้
จริงๆเราคิดว่ามีสูงเราคิดว่า 80% เนาะถ้าเรามองจากไอ้สี่คนที่เข้าไปก่อนเพราะมันคดีเดียวกันแล้วก็มาตราเดียวกันด้วยแต่ว่าถึงอย่างไรก็ตามเนี่ย เราก็ยังคงคาดหวังไอ้ 20% อยู่ว่าทางศาลเนี่ยกระบวนการยุติธรรมเนี่ย จะอยู่บนหลักการนะคะแล้วก็อยู่ในพื้นฐานของความเป็นธรรมอย่างเมื่อวานเนาะหนูไปร่อนจดหมายที่องค์กรที่เกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรม5ที่เนาะในศาลในนั้นเนี่ยก็พูดถึงหลักการ presumption of innocence นะคะก็คือการให้อนุมานไว้ก่อนว่าจำเลยเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่าจะมีคำตัดสินของศาลแต่ว่าของทั้ง4คนเนี่ยที่ว่าไม่ได้ให้ประกันนะ มันเขียนว่าเกรงว่าจะมากระทำผิดซ้ำอีกซึ่งการพูดแบบนี้ว่าเกรงว่าจะกระทำผิด ซ้ำอีกแปลว่าศาลเนี่ยเสมือนว่าพิพากษาไปล่วงหน้าแล้วว่าเนี่ยสิ่งที่เขาทำอยู่มันผิดซึ่งมันขัดต่อหลักการที่ใช้ในกระบวนการยุติธรรมทั่วโลกนะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือสิทธิในการให้ประกันตัวที่มันอยู่ในรัฐธรรมนูญเนี่ยก็คือบัญญัติไว้ในสิทธิของในหมวดสิทธิของปวงชนชาวไทยมาตรา 29 วรรค 2 เนาะ คือ เองก็ตามเนี่ยเรามีสิทธิ์ต้องได้ประกันตัวอยู่แล้วเพราะว่าถึงจะบอกว่าเป็นอัตราโทษสูงก็ตามแต่ว่า ในคดีที่จำเลยเนี่ยถูกกล่าวหาว่าเป็น ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเนี่ยก็ยังได้รับประกันตัวมาแล้วจะเป็นไปได้ยังไงที่พวกเราเองจะไม่ได้รับประกันตัว
ครับพี่ไม่ได้มีปัญหาอะไรตัดผมรอแล้วนะจริงๆนี่ถ้าใส่ชุดที่ออกมาจากคุกวันนั้นได้ก็คงจะใส่มานะครับแต่วันนี้เราก็เคารพต่อศาลนะครับ
แล้วถ้าเกิดต้องเข้าไปวันนี้แล้วไม่ได้รับการประกันตัวนี่มีอะไรอยากจะสั่งกับคน ผู้ชุมนุมที่เหลือครับ
ไม่สั่งอะไรครับเพราะว่าเราต้องได้ออกไปอยู่แล้ว หรือถ้าเราไม่ได้ออกไปมวลชนรู้อยู่แล้วครับว่าต้องเดินหน้าต่อไปยังไงนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือแม่ผมอาจจะขมขื่นใจในการพิจารณาพิพากษาวันนี้นะฮะแต่แม่ผมก็บอกว่า แม่ก็ภูมิใจที่ลูกยังอยู่ใน สิ่งที่ถูกต้องตามคำลองความธรรมที่มันควรจะเป็นเท่านั้นเองไม่มีปัญหาอะไรครับทุกคนโอเค happy ส่วนเราสองคนก็ happy เป็นกำลังใจที่ดีต่อกัน
เดี๋ยววันนึงเองก็ได้ออกมาค่ะเพราะว่าการเคลื่อนไหวของเรามันยังไม่ถึงจุดจบมันยังไม่ถึงจุดต่ำสุดมันยังไม่หยุดเพียงเท่านี้ มันจะมีการชุมนุมต่อไปเรื่อยๆคนก็ยังเรียกร้องที่จะออกมาอยู่เพราะว่าข้อเรียกร้องของเรายังไม่สำเร็จเพราะงั้นเนี่ยเป็นเราคิดว่ามันยังไม่ถึงเวลาเนาะ
เรื่ องจำนวนผู้ชุม
เราชมไปเรื่อยๆครับถ้าเรามองจากปีก่อนเนี่ยในปีมกราในเดือนมกราคมมีนาเองเนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยมีผู้ชุมนุมออกมานะฮะจนประมาณเดือน เมษาพฤษภาประมาณนี้คนถึงจะเริ่มออกมาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยตอนนี้ยังมีในเรื่องของโควิดอยู่นะครับเราก็จริงๆเราไม่ได้กังวลอะไรเลยนะครับว่ามวลชน น้อยลงหรือเปล่าเราคิดว่ามันไม่ใช่มวลชนน้อยลงอ่ะแต่คือทุกคนเนี่ยออกมา ก็ต้องใช้ค่าใช้จ่ายแล้วด้วยการที่ประยุทธ์บริหารเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ย เป็นไปได้สูงกับคนที่ต้องหาเช้ากินค่ำที่จะต้องดูแลตัวเองก่อนนะฮะก่อนที่จะออกมาประท้วงชุมนุมเพราะว่าแค่เขาต้องทำมาหากินเขาก็จะแทบไม่มีจะกินอยู่แล้วแล้วยิ่งมีนายก แบบห่วยๆแบบนี้อีกด้วยมันก็ยิ่งตอกย้ำซ้ำเติมประชาชนเข้าไปใหญ่นะครับแต่เมื่อถึงจุดนั้นเนี่ย เราจะได้เห็นกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยประชาชนเนี่ยเขาไม่ได้หายไปไหนนะครับทุกคนพร้อมสู้
20 กุมภานี้มันจะมีการเคลื่อนไหวยังไงต่อ
บอกง่ายๆสั้นๆว่าตอนนี้ ต่างจังหวัดหลายๆพื้นที่ติดต่อห้องพักเข้ามาแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปว่า จะขนาดไหนจะเบิ้มขนาดไหนนะครับแต่พวกเราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรทุกอย่างถูก จัดวางไว้ อย่างเป็นระเบียบเหมาะสมกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ ในการที่ ตอบโต้ในกระบวนการต่างๆที่มันเกิดขึ้นที่มันไม่เป็นธรรมกับพวกเรา
แล้วห่วงเรื่องความรุนแรงไหมครับ
ก็ถ้าวัน
ถ้าเกิดมีการชุมนุมวันที่ 20อีกอาจจะซ้ำรอยวันเสาร์ที่แล้ววันที่ 13 หรือเปล่าครับ หรืออาจจะหนักกว่า
หลังจาก หลังจากวันนั้นเนี่ยเราได้บทเรียนมาแล้วเนาะเราได้มีการถอดบทเรียนกันนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างปัญหามันคืออะไรบ้างการจัดการควรเป็นยังไงต่อก็คือคิดว่า ครั้งชุมนุมครั้งถัดไปเนี่ยการดูแลความปลอดภัยจะรัดกุมขึ้นแล้วก็คิดว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นอีกหรือน้อยมากๆค่ะ
แล้วกลุ่มผู้ชุมนุม 20-30 คนที่เขาไม่เห็นด้วยเขาอยากจะใช้ความรุนแรงเนี่ยเราจะจัดการอย่างไรฮะ
จริงๆเรา
ซึ่งดูแล้วก็ไม่น่าจะเป็นทหารหรือตำรวจอีกนะฮะ แล้วเขาก็ด่าทอแกนนำด้วยว่า เรียกมาแล้วแล้วก็จะให้กลับมันจะยังไงฮะตรงนี้เราจะจัดการยังไงครับ
โอเค ต้องบอกอย่างนี้นะครับเราเข้าใจในความโกรธ
อยู่ตรงกลางเลย
เราเข้าใจในความ โกรธข
Can you use your intelligence?
อง
I'm next to Mike.
มวลชนทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเรารู้ว่ามวลชนทุกคนทนไม่ได้ทนไม่ไหว
อยู่ข้างในหลบเข้ามาอยู่เดินไปตรงอยู่หันขวา Can intelligence หลบเข้ามาใต้ตึกอะ
กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่เราอยากจะบอกว่า
ขวามือถ้าอยู่หันหน้าอยู่ขวารีบเข้ามาเลยตอนนี้แล้วไลฟ์เลย Everyone is live now.
ทุกคน นะครับ คือพวกของเรา นะครับ ทุกอย่างมันเกิดจาก ความโกรธที่เจ้าหน้าที่รัฐเป็นผู้ริเริ่ม ก่อให้มันเกิดขึ้นฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็มานั่งคุยกันใหม่นะครับว่าต่อไปเนี่ยเราต้องมีทีมสันติวิธีในการ ควบคุมนะครับในแนวข้างหน้านะครับ
การควบคุมแล้วก็การให้ข้อมูลกับมวลชนว่าสันติวิธีคืออะไรเราสามารถใช้วิธีการไหนได้บ้างอะไรที่เรามันเกินขอบเขตคำว่าสันติวิธี
ใช่
และส่วนตำ
เดี๋ยวต่อไปนี้มันจะมีทีมนี้เกิด
ใช้ความรุนแรงเหมือนกันในวันเสาร์ที่ผ่านมา แล้วก็มี คนชาย ใส่ชุดไพรเวทอยู่หลังแนวตำรวจปราบจลาจลที่ แต่งตัว ผมเกรียนแล้วก็มีจำนวน 40 คน อันนี้เรายอมรับได้ไหมหรือจะเรียกร้องให้ตำรวจจัดการอย่างไรใน วิธีการที่จะปฏิบัติกับผู้ชุมนุมครับ
ก็ สอนในเมื่อท่านเรียนมาเนี่ยเขาสอนให้ท่านมีระเบียบวินัยให้ท่าน รับใช้ประชาชนเนี่ยนะครับ แล้วก็ สิ่งที่ควรอยากจะฝากไปก็คือสอนก็ด้วยครับว่าคำว่าคนมันคือยังไงนะครับ
วันที่ 20เนี่ยยังเป็นสนามหลวงที่เดียวนะคะเราจะมีเดินไปตรงไหน
ก็ เราถ้าวันนี้เราไม่ได้ออกมาเนี่ยเรา จะปล่อยให้เป็นเรื่องของทีมที่อยู่ต่อซึ่งเดี๋ยวเขาจะบอกทุกคนอีกทีนะคะว่าจะจัดอะไรที่ไหนยังไง
ลุงคะเราจะมีการพูดคุยกับกลุ่มอาสาแพทย์ต่างๆ ที่เข้าไปทำงานในการชุมนุมไหมคะอย่างรอบที่ผ่านมาก็เกิดความสับสนแล้วก็เกิดความรุนแรงขึ้นกับพวกเขาด้วย อาจจะขอให้การใช้สัญลักษณ์เชิงสากลอะไรต่างๆ จะมีการพูดคุยกันไหมคะเรื่องนี้
คือเรามองว่า ตาม ถ้ามันเป็นจรรยาบรรณของคนถ้าคนเขาทำจริงๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตาสัญลักษณ์ไหนที่รู้ว่าเป็นหน่วยแพทย์แล้วเนี่ย
You ไลฟ์เลยไลฟ์เลยอยู่ไหน
เขาก็ไม่ควรที่จะเข้าไปทำร้ายนะฮะไม่ว่าจะด้วยกรณีใดก็ตามและอีกอย่างหนึ่ง
นี่ you ไลฟ์เลย you because I'm next to
เนี่ย ถึงเขา จะเป็นอาสาพยาบาลอะไรก็ตามเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดของการปฏิบัติหน้าที่เนี่ย
Mike you ต้องมาไลฟ์เลยตอนนี้ ไลฟ์แล้วอยู่แปลไปเลยเพราะฉันติดอยู่ข้างในแล้ว
คุณควรปฏิบัติหน้าที่ด้วยละมุนละม่อมนะครับไม่ใช่การทำร้ายร่างกายโดยที่มันมีหลายๆคลิปออกมาในโซเชียลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้ไร้บ้านหรือ homeless เองเนี่ยก็โดนจับเข้าไปแล้วโดนทำร้ายร่างกายแบบนี้นะฮะหรือไม่คนที่ โดนทำร้ายทั้งๆที่เขาไม่ได้มีอาวุธหรือไม่ได้ขัดขวางต่อสู้อะไรเนี่ยเขาก็โดนกระบองฟาดอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็คือ เราอยากจะบอกมันไม่ต้องไปบอกมวลชนนะฮะควรบอกตำรวจนะครับว่าควรเป็นคนมากกว่านี้ครับ
ทูตอย่างกลุ่ม EU หรือสหรัฐอเมริกาเป็นอย่างไรกับเรื่องมาตรา 112 ในปัจจุบันครับ
อันนี้เราก็
และมีใครคิดจะลี้ภัยไหมครับ
ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้ทราบชัดเจนนะคะว่าทางสถานทูตแต่ละที่เนี่ยเขาคิดเห็นยังไงเนาะ แต่ว่าคือเราจะเห็นเราก็จะเห็นตามข่าว เหมือนกันกับทุกคนว่าโอเคถ้าที่ไหนมีมูฟเราก็จะเห็นในข่าวแต่ว่าไม่ได้รู้ไม่รู้ขนาดนั้นค่ะส่วนเรื่องลี้ภัยเนี่ยเรายังไม่ได้ยินนะว่ามีใครคิดที่จะลี้ภัย
โอเคนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ใจเย็น
ลุงครับลุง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  ลุง ลุงลุงหันทางนี้ลุงลุงลุง เราถอยหลังกันเลยพี่ถอยหลังกันเนี่ยถอยหลัง
ผมว่าพวกพี่ขยายไปหน่อยดีกว่าจะได้ถ่ายครบทุกคนมีคนข้างหลังเยอะครับ มาลูกตาลมาพี่
ฉุกเฉินดังเนี่ยผมว่าเครื่องไม่แก่ค้าง แผ่นดินไหว
คนหลังได้ให้บ้างครับถอยมาเลยครับลุงอาจารย์ถอยมาเลยครับ
In the past, this kind of case sometimes drag over 5 years, 6 years. Some case related to the yellow shirt protest. Now it's over 10 years. The trial haven't finished yet. So by denying the bail to these people, it means
บ้านเรานะลูกนะ อุปกรณ์หมดเลยอยู่ตรงโน้นน่ะ น้องลุงน้องไม้วันนี้พวกพี่ป้าน้าอามารอรับหนูกลับบ้านทุกคนนะลูกนะมากค่ะนะจะสู้ไปด้วยกัน
ถอยหลังเราถอยหลังถอยหลัง
We going to talk to one of the group of lecturers. There are a group of lecturers now.
สุดหล่อฉันโดนอะไรมา
มีปัญหานิดหน่อยครับ แต่ว่าเป็นโรคมานาน
อย่าจับขาเขานะคะสงสาร นัดเก็บขานัดเก็บขาครับ นัดเก็บขา รบกวนนิดนึงจ้าถ่ายรูปได้นะแต่ว่าออกก่อน
ใจเย็นนะร้องนะหลายกล้องนะใจเย็นนะ
โอ้กำลังใจเรามีอยู่แล้วครับ
ใจเต็มเปี่ยมค่ะวันนี้
เต็มเปี่ยมครับไม่
ไม่ได้กังวลอะไรเลย
ใช่
เนาะเราสองคนคุยกันมาแล้วเข้มแข็งค่ะก็
โอกาสที่จะถูกส่งศาลและไม่ได้รับประกัน คิดว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์ครับวันนี้
จริงๆเราคิดว่ามีสูงเราคิดว่า 80% เนาะถ้าเรามองจากไอ้4คนที่เข้าไปก่อนเพราะมันคดีเดียวกันแล้วก็มาตราเดียวกันด้วยแต่ว่าคือยังไงก็ตามเนี่ย เราก็ยังคงคาดหวังอีก 20% อยู่ว่าทางศาลเนี่ยกระบวนการยุติธรรมเนี่ย จะอยู่บนหลักการนะคะแล้วก็อยู่ในพื้นฐานของความเป็นธรรมอย่างเมื่อวานเนาะหนูไปร่อนจดหมายที่ องค์กรที่เกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรม5ที่เนาะในศาลในนั้นเนี่ยก็พูดถึงหลักการ presumption of innocence นะคะก็คือการให้อนุมานไว้ก่อนว่าจำเลยเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่าจะมีคำตัดสินของศาลแต่ว่าของทั้ง4คนเนี่ยที่ว่าไม่ได้ให้ประกันนะ มันเขียนว่าเกรงว่าจะมากระทำผิดซ้ำอีกซึ่งการพูดแบบนี้ว่าเกรงว่าจะกระทำผิด ซ้ำอีกแปลว่าศาลเนี่ยเสมอว่าพิพากษาไปล่วงหน้าแล้วว่าเนี่ยสิ่งที่เขาทำอยู่มันผิดซึ่งมันขัดต่อหลักการที่ใช้ในกระบวนการยุติธรรมทั่วโลกนะคะ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือสิทธิในการให้ประกันตัวที่มันอยู่ในรัฐธรรมนูญเนี่ยก็คือมันจัดไว้ในสิทธิของในหมวดสิทธิของปวงชนชาวไทยมาตรา 29 วรรค 2เนาะ คือ ยังไงก็ตามเนี่ยเรามีสิทธิ์ต้องได้ประกันตัวอยู่แล้วเพราะว่าถึงจะบอกว่าเป็นอัตราโทษสูงก็ตามแต่ว่า ในคดีที่จำเลยเนี่ยถูกกล่าวหาว่าเป็น ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเนี่ยก็ยังได้รับประกันตัวมาแล้ว จะเป็นไปได้ยังไงที่พวกเราเองจะไม่ได้รับประกันตัว
วันนี้เราเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีไหมฮะถ้ากรณีที่ศาลไม่ให้ประกันตัวหรือยังไงอะไรเงี้ย
โอ้ใจเต็มเปี่ยมครับพี่ไม่ได้มีปัญหาอะไรตัดผมรอแล้วนะครับจริงๆนี่ถ้าใส่ชุดที่ออกมาจากคุกวันนั้นได้ก็คงจะใส่มานะครับแต่วันนี้เราก็เคารพต่อศาลนะครับ
แล้วถ้าเกิดต้องเข้าไปวันนี้แล้วไม่ได้รับการประกันตัวได้มีอะไรอยากจะสั่งกับคน ผู้ชุมนุมที่เหลือครับ
ไม่สั่งอะไรครับเพราะว่าเราต้องได้ออกไปอยู่แล้ว หรือถ้าเราไม่ได้ออกไปมวลชนรู้อยู่แล้วครับว่าต้องเดินหน้าต่อไปยังไงนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือแม่ผมอาจจะขมขื่นใจในการพิจารณาพิพากษาวันนี้นะฮะแต่แม่ผมก็บอกว่า แม่ก็ภูมิใจที่ลูกยังอยู่ใน สิ่งที่ถูกต้องตามครรลองความธรรมที่มันควรจะเป็นเท่านั้นเองไม่มีปัญหาอะไรครับทุกคนโอเค happy ส่วนเราสองคนก็ happy เป็นกำลังใจที่ดีต่อกัน
เดี๋ยววันหนึ่งยังไงก็ได้ออกมาค่ะเพราะว่าการเคลื่อนไหวของเรามันยังไม่ถึงจุดจบมันยังไม่ถึงจุดต่ำสุดมันยังไม่หยุดเพียงเท่านี้ มันจะมีการชุมนุมต่อไปเรื่อยๆคนก็ยังเรียกร้องที่จะออกมาอยู่เพราะว่าข้อเรียกร้องของเรายังไม่สำเร็จเพราะงั้นเนี่ยเป็นไปเราคิดว่ามันยังไม่ถึงเวลาเนาะ
ใช่
เรื่องจำนวนผู้ชุมนุมที่ออกมาอาจจะน้อยกว่าปีที่แล้วตรงนี้ จะมีผลต่อแรงกดดันให้กระบวนการยุติธรรมให้ ความยุติธรรมแก่พวกคุณหรือเปล่าครับ
เราชมไปเรื่อยๆครับเนาะถ้าเรามองจากปีก่อนเนี่ยในปีมกราในเดือนมกราคมมามีนาเองเนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยมีผู้ชุมนุมออกมานะฮะจนประมาณเดือน เมษาพฤษภาประมาณนี้คนถึงจะเริ่มออกมาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยตอนนี้ยังมีในเรื่องของโควิดอยู่นะครับเราก็จริงๆเราไม่ได้กังวลอะไรเลยนะครับว่ามวลชน น้อยลงหรือเปล่าเราคิดว่ามันไม่ใช่มวลชนน้อยลงอ่ะแต่คือทุกคนเนี่ยออกมา ก็ต้องใช้ค่าใช้จ่ายแล้วด้วยการที่ประยุทธ์บริหารเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ย เป็นไปได้สูงกับคนที่ต้องหาเช้ากินค่ำที่จะต้องดูแลตัวเองก่อนนะฮะก่อนที่จะออกมาประท้วงชุมนุมเพราะว่าแค่เขาต้องทำมาหากินเขาก็จะแทบไม่มีจะกินอยู่แล้วแล้วยิ่งมีนายก แบบห่วยๆแบบนี้อีกด้วยมันก็ยิ่งตอกย้ำซ้ำเติมประชาชนเข้าไปใหญ่นะครับแต่ เมื่อถึงจุดนั้นเนี่ย เราจะได้เห็นกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยประชาชนเนี่ยเขาไม่ได้หายไปไหนนะฮะ ทุกคนพร้อมสู้
20 กุมภานี้มันจะมีการเคลื่อนไหวยังไงต่อไปครับถ้าในกรณีว่าแกนนำแต่ละท่านไม่ได้รับการประกันตัว
บอกง่ายๆ